สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับรายการ Take Care ดูแลกันและกันนะคะรายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะโดยบอลลุ่งเบลลีสค่ะวันนี้เรามาจะมาพูดเกี่ยวกับในเรื่องเบลลีสกันนะคะว่าผ้าของเราที่นำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ของเราเน่ะเป็นผ้าอะไรนะคะก็อยากมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะนะคะนั่นก็คือผ้าที่เรานำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองแบบผ้าด้านในค่ะเพื่อนๆนะคะจะมีลักษณะเป็นรูพูนเป็นตะข่ายนะคะชื่อว่าผ้า Bio Energy ค่ะเรานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆนะคะผ้าตัวนี้ค่ะเมื่อเราทดสอบหยดน้ำที่แทนเหงื่อแล้วเนี่ยนะคะน้ำมันก็จะซึมเข้าไปในเส้นใยได้เลยนั่นแสดงว่าผ้าเนี่ยมีความดูดซับนะคะเหงื่อได้ดีนะคะแต่ว่าเขาจะทำหน้าที่ในการระบายออกแห้งง่ายได้เป็นอย่างดีค่ะเพราะฉะนั้นผ้าด้านในเนี่ยเขาจะสัมผัสกับผิวเราจึงไม่รู้สึกระคายเคืองเหงื่อจะไม่ค้างที่ผิวเราจะไม่รู้สึกคันไม่รู้สึกระคายเคืองตรงกันข้ามค่ะด้วยความที่เขาเป็นผ้าที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราสวมใส่เนี่ยเราจะรู้สึกสบายเวลาสวมใส่นะคะแล้วเราก็จะช่วยในการถนอมผิวพรรณด้วยค่ะแล้วนอกจากนี้เราจะรู้สึกอุ่นสบายในหน้าหนาวเย็นสบายในหน้าร้อนนะคะด้วยความที่เขาระบายอากาศได้ดีเยี่ยมแล้วก็มีผลกับสุขอนามัยส่วนตัวของเรานะคะทำให้เราไม่เกิดกลิ่นตัวแล้วก็ทำให้เรามีสุขอนามัยเวลาสวมใส่ได้ดีนะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะเมื่อสวมใส่ไปแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะรู้สึกสบายค่ะรู้สึก ไม่ระคายผิวนะคะเราก็จะอยากสวมใส่ทุกๆวันค่ะคราวนี้มาดูผ้าอีกชนิดหนึ่งที่อยู่ด้านนอกค่ะผ้าด้านนอกนะคะเรานำเข้าจากประเทศอังกฤษค่ะเพื่อนๆนะคะผ้าตัวนี้ค่ะมีคลื่นรังสีชนิดหนึ่งอยู่ในเส้นใยเรียกว่าไฟอินฟราเรดค่ะเพื่อนๆนะคะซึ่งไฟอินฟราเรดนี้เมื่อสัมผัสกับผิวค่ะโดยปกติคลื่นตัวนี้จะเป็นคลื่นรังสีที่อยู่ในแสงแดดแสงอาทิตย์ค่ะแล้วเขาจะเป็นคลื่นรังสีที่ช่วยนะเป็นประโยชน์กับร่างกายก็คือเขาจะลงไปในผิวหนังชั้นลึกแล้วก็จะช่วยทำให้โมเลกุลน้ำในร่างกายของเรานั้นแตกตัวค่ะพอโมเลกุลน้ำในร่างกายของเราแตกตัวก็จะส่งผลทำให้ระบบเลือดไหลเวียนดีค่ะพอระบบเลือดไหลเวียนดีก็จะส่งผลทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยได้รับสารอาหารที่ดีร่างกายก็จะฟื้นตัวได้ดีค่ะเราก็จะพบว่าผู้ที่สวมใส่ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยทำไมถึงรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าทำไมรู้สึกแข็งแรงขึ้นนอกจากนี้ค่ะการออกแบบตัดเย็บของเราผสานกับเส้นใยแล้วเนี่ยนะคะไฟอินฟราเรดก็จะเข้าไปช่วยนะคะทำให้กระแสประสาทเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะพอกระแสประสาททำงานได้ดีขึ้นอวัยวะทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ ได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ เขาก็ฟื้นตัวนะคะ แล้วก็กลับมาทำหน้าที่ได้อย่างดียอดเยี่ยมนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราได้รับรังสีคลื่นรังสีตัวนี้ไฟอินฟราเรดเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะพบว่าร่างกายของเรานั้นแข็งแรงขึ้น อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็จะทำหน้าที่ในการขจัดสารพิษในร่างกายด้วย ด้วยระบบไหลเวียนเลือดที่ดีอะค่ะ สารพิษต่างๆก็จะถูกขับในรูปของเหงื่อ ในรูปของปัสสาวะอุจจาระนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็น เอ่อเรื่องปกติค่ะนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ เขายังช่วยลดอาการปวดนะคะ กล้ามเนื้อส่วนลึกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของน้ำหนักส่วนเกินในบางรายนะคะ แต่ว่าในเรื่องของน้ำหนักเนี่ย เอ่อ ลุงไม่อยากเน้นนะคะ ในเรื่องของน้ำหนัก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าจำนวนปริมาณที่เรา เรียกว่ามันไม่ใช่ชุดลดลดน้ำหนักลดความอ้วน ดังนั้นในส่วนตรงนี้เราไม่ได้ช่วยเป็นชุดลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าเราช่วยทางอ้อมเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะผ้าสองตัวนี้เมื่อเราเอานำมาผลิตเป็นชุดสุขภาพเบลลีสเนี่ยเขาผสานการทำงานนะคะ รวมกับการออกแบบตัดเย็บ จึงทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพหนึ่งเดียวในโลกในขณะนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับการตอบรับอย่างดีในตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่สนใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาดี แล้วก็มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดติดตามนะคะ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ